พัน
ฝ่ายแดง เพชรบึงกาฬ ทต.กุดน้ำใสครับ ฝ่ายน้ำเงิน ยิ้มสยามศิษย์แก้วตา
อย่างแน่นอนนะครับ วันที่10ท่านรองนายกครับต้องพิจารณาแล้วนะ ท่านรองนายกนี่พญเตียตีก่อนบอลเป็นธรรมดานะครับแล้วโอ้โหครับสุดยอดจริงๆนะครับ กำลังไหว้ครูนะตอน
ไม่ใช่อะไรหรอกผมเคลียร์ค่าเดิมพันอยู่ทุกคู่เลยครับ มีความรับผิดชอบสูงนะครับไม่สะดุดไม่หาย1,000,000%ล่ะถ้าสิงห์โบนั่งอยู่แต่ ถ้าเคลียร์ไม่จบไม่สะอาดไม่เรียบร้อยเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเวลาเด็กรับเดิมพัน คู่ยกมาเยอะ สามยกก็ตัดสินได้เล่นไปเถอะ ตามใจผมเถอะนะพอไปกับ 4,000 คืนนี้คืนที่3แล้ว อยู่ยาวๆนะครับฟังเสียงเอาก็แล้วกัน ตอนบ่ายๆนี่ก็ไปเปิดรถแห่ตอนเย็นๆก็ไปเปิดเวทีหมอลำ
ไฮโล
<laughs> เพราะว่าช่วงกลัวจะไม่ได้เล่น มาครับเอาไปสัมผัสบรรยากาศกับหมอบ้านนอกครับเชิญครับ
ขอบคุณครับลุงเสครับมาดูมวยคู่ เพชรบึงกาฬกับยิ้มสยามครับ ให้ทางลุงเสแล้วก็เอาหนวดเช็คความเรียบร้อย เรื่องทุนการศึกษาคู่ต่อไป เริ่มจะทวีเขาเรียกว่าความได้เสียนะ มาดูคู่นี้ครับประเภทมวยไทยส่งเสริมนี่คู่ต่อยกัน3ยกได้อยู่เลย อัดแล้วครับฝ่ายแดงเพชรบึงกาฬโอ้โห ประเภทบวกหมัดบวกคอกรรมการแยกหมดไฟเมื่อ เพชรบึงกาฬ ฝ่ายแดงครับใส่กางเกงสีแดงเมืองแดงนั่นแหละขยับเข้าหาครับ ยิ้มสยามนี่ก็ตีกันเชียงไป ทางขวาครับ ขยับเลี้ยวแล้วเข้าไป เอาละ เพชรบึงกาฬว่าไงครับออกมา ลุกนะครับ นี่เอาชุดใหญ่เอาไว้อ่อนหายใจ เอาทำได้ต้องทำให้หนูเร็ว ไปกัน3ยกนะแม่ขวาลูกนี้เวืดครับจั่วลง โอ้โดนขวาคืน เอา กรรมการเช็คดูครับ กองดวงใจกองดวงใจ โอเคยังไม่เคลื่อนว่างั้นนะ ขวาลูกนี้ติดบัง
เดินต่อย
ขวาก็ได้หมดยกที่หนึ่งครับ
แจ็คเดินต่อยดิ
คู่ต่อไปเตรียมเลยนะครับเป็นคู่ของ
คู่นี้ไปกลับที่ 4,000 บาทนะครับหลังจากคู่นี้ชกเสร็จ ก็จะไปที่คู่ ฟ้ามงคล กับตะวันดำ ฟ้ามงคลเปลี่ยนมาครับ ไปต่อฟ้ามงคลกับ ตะวันดำแล้วก็จะไปคู่ รีนะ กับ น้องปอยนะครับ น้องปอยนะครับ คู่นี้นี่เป็นมวยเสริม ไปกลับที่ 4,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเปรียบเราใจแฟนขับกองเชียร์ยัง โอ้โห ยังลุ้นกันอยู่ เกมมันบีบหัวใจครับ วันนี้ทุกคู่มีทุนการศึกษา สิงห์เจ้าวัวทำหน้าที่ เคลียร์เดิมพันทุกคู่เลย ต้องทำใจสักนิดหนึ่งแฟนมวย เพราะวันนี้มันเทศกาลคนมัน ตลาดหลักทรัพย์มันใช้ได้ครับ ฝ่ายแดงในจากทอตอกุดน้ำใสน้ำเงินจาก เพชรแก้วตาบอปรีชา มา เพชรบึงกาฬขยับเข้าหา
แจ็คต่อย
ออกแข้งขวา มาโต้คืนทางด้านยิ้มสยาม ไม่ยอมคุณแข้งผมแข้ง มาเลย
แจ็คต่อยต่อยต่อย
ไม่ได้ครับ
เดินต่อย
เพชรบึงกาฬแข้งขวา ยิ้มสยาม เดินมาทางขวา มา โอ้โหบังกันหมดยกหมดยก คู่สายน้ำดอยกับนนทชัยนี่ หลังจากคู่ เพชรบึงกาฬกับยิ้มสยาม ก็จะไปคู่ ฟ้ามงคล กับตะวันดำและก็จะขั้นเอาคู่รีนะ กับน้องปอยนะครับให้เตรียมให้พร้อมด้วย และก็จะมาที่ คู่สายน้ำดอยกับนนทชัย ทีมงานพยัคฆ์ภูหลวงมาหาอาจารย์สิงห์โบที่โฆษกสนามครับในช่วงเวลานี้เลย เดี๋ยวนี้เลยครับ เพราะว่านนทชัยเขาแจ้งสู้เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้เป็นคู่ๆไปส่วนตลาดหลักทรัพย์ท่านจะวัดกันยังไงก็แล้วแต่เราไปนอกกติกาเดี๋ยวมันจะเสียเวลาครับคู่มวยมันขึ้นเวทีไม่ทันครับ ยกสุดท้ายยกที่3ครับ มารับทุนการศึกษาด้านล่างเลยนะครับชกเสร็จมารับที่ อาจารย์สิงห์โบเลยนะครับ